เจ็บมืออะไรก็โทรมาตาโทรมาฮัลโหลรับหน่อยโอเคขอบคุณมากขอบคุณที่รับสายเข้าไปปุ๊บมี
เพื่อนตาย
hunter ดักอยู่หน้าประตูก็ตลกไป ไม่ได้ดัก
ไม่นะ
ไม่ดักแต่ใกล้ๆเข้าไปปุ๊บเพื่อนตายเลยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้วกันขอบคุณมากพังประตู มามาดิไม่ติดนะ มา ถ้าพี่คิดว่าทำได้พี่ก็มาเลย ว้ายมันก็ไม่คิดว่ามันจะมาจริงปะวะ
อ้าว
ขอโทษครับ เข้าประตูเมื่อกี้เข้าไม่ได้เฉยเลยติดประตูอะไรไม่รู้เครื่องนี้แก้เสร็จแล้วนะ
ได้
ประมาณ10 กว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะโรเล่ง
เอ้า
เอ้า เอ้า ไม่ตีต่อเลยอะอะไรวะ
เอ้า งง
ไม่หลุดฮะ มันโทรได้อะเดี๋ยวโทรไป
โทษโทษนะ
ได้ได้เจ็บมือไรก็โทรมานะโทรมา <coughs> อู้เหี้ยโอ้
หันมาเหรอ
ไม่มันวายกาดักไม่เป็นไรมีประตูอยู่ได้อยู่
แต่กูวางอยู่ไปตัวหนึ่ง
โอ้หันมาแล้วหันมาแล้ว
พี่หันมาหันมาหันมา อู้
เอ้ามาดิ คานออกได้ไหมจะเสร็จแล้ว99แล้ว99แล้ว99แล้วคานมาเลย
มันวางมันยังวางไม่ได้มันยังวางไม่ได้มันพุ่งมันพุ่งมา
กำมัตเน กำมัตเน
มันพุ่ง
อิไตอิไตคิโมจิวะ ซิกาซิกาอีอามุงางูงาอีอาสุกามีโซไป
อีสองแปดเสือกรอดเฉย
อ๋อรอดเช่นเห็น
เอ้ยเอ้ยเพื่อนเพื่อน
เอ้าอุ้ยเพื่อน เดี๋ยวนะยังมีโอกาสรอดอีกเหรอเพื่อนเพื่อนเพื่อนสองเพื่อนดีกว่า
อ้าวตาย
อ้าวแกไม่รอด
ไอ้เหี้ย เสือกรอดกันสองคนได้นะประเด็นอ่ะ
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย
นี่เก๋จะไปหมดนี่เก๋ก็เก๋ก็เก๋เก๋
เก๋เก๋